เฮ้ย อะไรเนี่ย กล่องใหม่ร้อยกล่องแลกเข้า clan พี่ กล่องอะไรอะกล่องใหม่อะไร ไหนลอง trade ดูสิ โอ้ เหมือนน่าจะเป็นกล่องใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในคืนนี้นะครับ ล่าสุดเลยโหแล้ว Noob Master กล่องเยอะจัดโหดูดีไซน์มาเยอะมากนะครับเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าอะไรนะ กล่องใหม่ร้อยกล่องแลกกับเข้า clan พี่งั้นเหรอ โอ้โห ร้อยกล่องเลยเหรอ อะไรอ่ะหนึ่งร้อยกล่องขอเข้า clan ไดไหม ว่าแต่มันคือกล่องอะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ขอดูอัปเดตใหม่ก่อนนะ ยังไม่ได้ดูเลย โอ้โห Toilet Tower Defense อัปเดตอีกแล้วครับ อัปเดตบ่อยจัด เออ ไหนดูซิ Gadget Crate อัปเดต มี unit ตัวใหม่มา Commander Camera Man ระดับ Exclusive แล้วก็ Gadget Crate นะครับ กล่องใหม่ขายเป็น gem เหรอ gem crate อยู่ใน shop หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง กล่อง สองพันห้าร้อย gem นะครับ เมื่อกี้ Noob Master บอกว่าจะให้เรา หนึ่งร้อย กล่อง นั่นหมายความว่า สองหมื่นห้าพัน gem เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ Noob Master เอาจัด แล้วก็มีอะไรเนี่ย Static Speaker Man นะ ตัวใหม่ รวมถึงมี Gravity Gun Camera Man นะครับ แล้วก็ Case Scientist Camera Man อีกตัวหนึ่ง รอบนี้มา สี่ ตัวเหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็รู้แล้วว่ากล่องใหม่คืออะไร มาน้อง ส่งมาน้อง โอ้โห กล่องเยอะจัด น้องเขาบอกว่าขอเข้า clan ไดไหมพี่ เอฟ ซี พี่โอ้คนนี้ เอฟ ซี ทุกคลิปเลยนะ ที่เข้าแบบนี้ที่ไรน้องเขาจะตามเข้ามาทุกทีนะครับ ผมซื้อเพชรมาจากร้านพี่ เฮ้ยอุ้ยเอาว่ะ โอ้ ขอบคุณนะครับ โอ้โห ไอหมอนี่มันรู้จริงครับ Ronbux ดอท คอม ร้านพี่เอง ร้านพี่กับลูกชายนะ ว่าแต่อันนี้มันถึงร้อยกล่องหรือเปล่าเนี่ยห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบ ดูดูแล้วไม่น่าถึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แค่น้องเขาอุดหนุนร้านพี่ก็ดีใจมากแล้ว ไม่ต้องให้กล่องก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ย เข้า clan นะพี่ <laughs> โอเคครับ ได้ครับ กดเลย กดเลย อัปเดตนี้มีคนให้กล่องฟรีว่ะ เรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวเรามาลองเปิดเลยดีไหมนะ อุ้ย เอ้าเทมาอีกแล้ว ยังไม่ครบครับพี่ อ๋อเหรอ โอ้แสดงว่าน้องเขาตั้งใจจะให้ร้อยกล่องจริงๆนะครับ โอ้น้องเขาอยากเข้า clan มากเลยนะเนี่ย โอเค เรียบร้อยโอ้น้องเขาให้มาหนึ่งร้อยกล่องจริงๆด้วยนะครับ เอาเป็นว่าพี่ไม่นับแล้วกัน พี่เชื่อใจ พี่เชื่อใจ คือจริงๆน้องเขาไม่ต้องให้กล่องเราก็ได้นะ ปกติพี่ก็รับคนเข้า clan อยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเพราะน้องเขามีน้ำใจกับเรา นี่ดูดิ มัน act ใหญ่เลยเนี่ยดูดิ โอ้โห กด emo ใหญ่เลย โอเคครับ เดี๋ยวรับน้องเขาเข้า clan เลยดีกว่า นี่ครับผม clan Skibidi with Son ของพี่ที่สร้างไว้กับลูกชายนะครับ ตอนนี้เลเวลสี่แล้ว โอ้โห รับสมาชิกได้ ยี่สิบห้า คนนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆใน clan ด้วยนะ นี่นี่น้องๆเหล่านี้นะครับ มาช่วยกันเก็บเลเวล clan คือแบบดีใจมากอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาใน clan พี่แล้วก็ช่วยกันเก็บเลเวลช่วยกันเล่นนะ ส่วนพี่กับลูกนี่แทบไม่ได้เล่นเลย <laughs> ดูคะแนนดิเราขอโทษด้วยจริงๆครับ ช่วงนี้น้องรีบอลติดกิจกรรมโรงเรียนหนักมากนะครับ แล้วก็พี่ก็ไม่มีเพื่อนเล่นพี่ก็เหงาไงพี่ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มีเวลาว่างพี่จะรีบเก็บเลเวล clan ชดเชยให้นะครับ น้องๆสมาชิก clan ทั้งหลาย สมาชิกชมรมเอามาครับ Noob Master มามาเข้า clan นี่เดี๋ยวชวนน้องเข้าไปก่อนนะครับโอเคครับ ตอนนี้พี่กดชวน Noob Master ไปแล้วนะ พิมพ์ ไอ ดี น้องเขาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอเขารับนะ ตอนนี้แค่เราสามารถรับเพิ่มได้อีกเอ่อหกคนนะครับ เดี๋ยว Noob Master เข้ามาก็จะเหลือที่ว่าง ห้า ที่ และเนื่องจากว่ามีคนสมัครมาเยอะมากๆเลยนะ นี่โอ้โห สมัครมาเป็นร้อยอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะ รับใครบ้างนะครับ แล้วก็ clan ของพี่กับลูกชายเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้าสิบเก้า ของเซิร์ฟเวอร์นะ ก็ถือว่าดีค่อนข้างดีเลย ถึงแม้ว่าช่วงนี้หัว clan จะไม่ค่อยเล่นเกมนี้ก็ตาม ขอบคุณน้องๆมากเยี่ยมไปเลย อ๋อ นี่ไงมาแล้ว Noob Master ศูนย์ศูนย์เจ็ด <laughs> เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยเพื่อนๆ level clan ด้วยนะ อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับ น้องเขาบอกได้เลย <laughs> ได้เลยหรือเปล่า เฮ้ย แล้วนั่นอะไรอ่ะ unit ใหม่เหรอ Commander Cameraman เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux อ๋อ ตัวใหม่ตัวใหม่ที่ป้ายเขียนบอกไว้ โอ้แล้วน้องคนนี้เขาบอก เอฟ ซี ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ กระโดดกระโดดกระโดดแสดงความขอบคุณ มาครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องใหม่กันสักหน่อยดีกว่า น้องเขาให้มาถึง หนึ่งร้อย กล่องเลยนะครับ ในกล่องมี unit สามตัวนะ เป็นระดับ Exclusive ทั้งหมดเลยเหรอ เฮ้ย ในกล่องมี Exclusive สามตัว เปิดยังไงก็ได้ Exclusive แน่นอนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกันครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเปิดแล้วเราไปลองตัวใหม่กันดีกว่าว่าเก่งหรือเปล่ามาครับ บึ้ม ยังไง ยังไง ชุดแรก อุ้ยอันนี้ตัวดีปะเนี่ย Gravity Gun เนี่ย Exclusive เหรอ มันกี่เปอร์เซ็นต์วะ Gravity Gun อ๋อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่ได้ยากสุดของกล่องนี้ก็คือหัวนาฬิกา
Okay.
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เหมือนจะชื่อว่า Case Scientist Camera Man นะครับ นาฬิกาตัวนี้นั่นเอง โอเค เปิดต่อครับ เปิดต่อ โอ้แล้วมี Noob Master มายืนเฝ้าด้วย กล่องที่เขาให้มา ยังไง ชุดที่สอง ชุดที่สอง โอ้โห ไม่ได้นะครับ โอเค งั้นอีกที่โอ้โห ไม่มีครับ เหมือนจะเป็นตัวที่ได้ยากจริงๆนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้กล่องสุดท้ายหรือเปล่า ไปครับ ยังไงโอ้ เหมือนจะไม่มีนะครับ หมดหรือยัง หมดแล้วนะ โอ้โห กล่องหมดแล้ว โอ้ ไม่ได้สักตัวเลยว่ะ เอ้า ยังไม่หมดดีกว่า <laughs> เหลือเยอะเลย โอเค เปิดให้หมดเลยครับ ไปครับ ทีเดียวสองชุดเลย ยังไง เต็มพื้น เต็มพื้น ได้ไหม โอ้โห ชุดแรกไม่ได้ ชุดสองก็ไม่ได้ครับ อีกที ยังไง ได้ไหมเฮ้ย มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง โอ้ย เห็นแล้ว โอ้ มาแล้วครับ เมื่อกี้นะ มาแล้ว มาแล้ว อยู่ไหนวะ นี่ไง Case Scientist Clockman นะครับ เป็นตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเป็นตัวอัญเชิญเหรอ ไม่มี damage ไม่มี ดี พี เอส นะครับ อาจจะเป็นตัวอัญเชิญก็ได้ น่าสนใจมากนะครับ โอเค เรา เดี๋ยวเราเปิดให้หมดก่อนดีกว่า แล้วแล้วค่อยไปดูตัวนะครับผม มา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  ได้มาแล้วเว้ย ตัวใหม่เว้ยนี่น้องคนนี้บอกพี่ดวงดีแล้ว อ่ะ เปิดให้หมดเลยครับ ตอนนี้ได้ไม่ได้ไม่ดีใจแล้ว เราได้ตัวที่เราอยากได้มาแล้วนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ เหมือนจะได้แค่ตัวเดียว หมดแล้วกล่อง พี่ได้หนึ่งตัวว่ะ หนูหนู <laughs> ไอ้หนูบอกของจริง <laughs> ไม่มันมันแบบ เอฟ ซี เราจริงนะเนี่ย มันอวยจังเลย <laughs> รีบอลดูไว้ครับลูก นี่ครับ คนดวงดีครับ พ่อเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองตัวใหม่กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวสวมใส่แป๊บ ใส่ไปก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม โอเค สามตัวครบ เอ๊ะ แต่ดูเหมือนมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวแบบนี่ไง Commander Camera Man เนี่ย อยากได้ว่ะ เดี๋ยวขอเดินไปซื้อก่อนนะครับ น่าจะมีคนวางขายอยู่ มาดูซิว่าขายกันเท่าไหร่ โอ้ย ตอนนี้กล่องซิกมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพชรแล้วเหรอ แล้วก็กล่องใหม่ ห้าร้อย เพชรนะครับ มีคนซื้อมาขายด้วย คือซื้อจากช็อปมาขายในตลาดอีกทีหนึ่ง ซื้อในราคา สองร้อยห้าสิบ แล้วเอาไปวางขาย ห้าร้อย มันได้เหรอ มันมีคนซื้อเหรอ ใครมันจะซื้อบื้อขนาดนั้นวะเขาอาจจะขายให้กับคนที่ไม่รู้นะครับ ใครไม่รู้ก็ซวยไปแล้วกัน โอ้ แล้วนี่ครับ Commander Camera Man มีหนึ่งตัว เจ็ดพันสองร้อย รีบซื้อเลย โอเค ได้มาแล้ว ว้าว เพียงเท่านี้ครับ unit ใหม่ในอัปเดตนี้เราก็มีครบทุกตัว นี่ครับผม เรียงรายกันของใหม่ เฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงใครแว่วๆนะครับ เสียงใครวะ วันนี้เหรอ
Look, the best unit in the game is in my inventory.
เฮ้ย อุ้ยฝรั่งลูกฝรั่งลูกฝรั่งคุยอะไรอ่ะ Hey hello
Hey!
hello what's your name
Hello!
What's your name bro
Hey!
Look at my unit look at my unit
You have... Wow, you're so rich. You don't have not even the middle one.
Yeah yeah sure sure
Poor be poor.
โอเค
I think I said it wrong. New Master oh oh seven.
<laughs>
I need a mission for you, boy. You need to summon a god in the ass. Pick up it. Go, man, summon it.
โอ้โหลูกฝรั่งทะเลาะกับ Noob Master แล้วครับ
Oh my god, this guy is deaf.
โอ้นึกว่าเป็นแค่เด็กไทยเนี่ยเด็กฝรั่งก็เพ้อเจ้อไปเหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองตัวใหม่กันเลยนะครับผม unit ใหม่ทั้งสี่ตัวแต่ว่าเนื่องจากว่าน้อง Noob Master คนนี้เขาให้กล่องเรามานะเดี๋ยวเราจะพาเขาไปทดลองด้วยนะครับโอ้แล้วน้องคนนี้ถามว่ารีบอร์นตื่นยังครับ <laughs> โอ้น่าจะยังนะครับผมแบบนี้เขาอัปเดตดึกไงลูกพี่หลับแล้วส่วน Noob Master บอกว่าไปไปไปโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับอยากลองมากตัวใหม่ตอนนี้ไปครับไปครับ Endless เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีการปรับโหมด speed ด้วยนะครับเอ้าโอ้เอ้ามัวแต่อึ้งอยู่โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมโอ้นี่ไง speed คูณหนึ่งคูณสองนะครับโอ้โหนี่คือฟังก์ชันที่พี่รอมานานมากๆนะครับผมและในที่สุดเขาก็อัปเดตเข้ามาก็คือตอนนี้เราสามารถปรับความเร็วได้แล้วเหรอไหนดูซิเราพลาดอัปเดตอะไรไปบ้างเดี๋ยวขอไปอ่านเพิ่มเติมแป๊บนึงนะครับไหนดูซิอัปเดตอะไรอ๋อนี่ไงคูณสอง Max Speed Endless Mode now has คูณสอง speed แล้วอ่ะสามารถกดคูณสองใน Endless Mode ได้นะครับอุ้ยอย่างนี้ก็เจ๋งอะดิต่อไปเราก็เก็บ rank กันเร็วขึ้นแล้วนะครับโอเคนอกนั้นก็เป็นที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะตัวใหม่กล่องใหม่แล้วก็มีระบบ clan อัปเดตเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็มี clan เอ็กซ์ พี buff นะครับเพิ่ม เอ็กซ์ พี ที่ได้รับประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไปครับไปลองตัวใหม่กันดีกว่ามาครับผมเดี๋ยวเริ่มที่ตัวแรกเลยครับนี่ตัวนี้ซื้อมาซื้อมา เจ็ดพัน กว่าเพชรเดี๋ยววางก่อนวางตรงนี้แล้วกันนะครับจุดประจำของเรา Commander Camera Man นะครับ damage ศูนย์ฮะอ๋อนี่ไงมีความสามารถในการอัญเชิญก็ไม่บอกอัญเชิญ unit ออกมานะครับเป็น Camera Commander หรอคือเสกลูกน้องได้นะตัวนี้ยิ่งอัปเกรดก็จะลูกน้องเลือดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าเหมือนจะเป็น unit ที่โจมตีไม่ได้นะครับตัวเลเวลหนึ่งโอเคโอเคเดินชน toilet อย่างเดียวนะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอะไรอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นตัวของเลเวลสามนะครับทำไมมันไม่เดินอ่ะมันเดินผิดทางวะเนี่ยเฮ้ยงงนะดูดิยืนนิ่งกันเลยออกมาใหม่ก็ยืนค้างอยู่ตรงนี้นะครับโอละบ้านเราจะแตกแล้วเอ้าเฮ้ยเอ้าอะไรวะเนี่ยตัว bug เหรอโอ้เหมือน unit ตัวนี้จะ bug หรือเปล่าดูดิ summon ออกมาแล้วเดินติดฐานตัวเองนะเดินผิดผิดด้านอ่ะเดินเข้าไปในบ้านเฉยอ๋อไม่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะตัวเนี้ยเอ๊ะหรือเราต้องพยายามอัพให้เต็มก่อนนะครับโอ้นี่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 โอ้โหตีได้นี่หว่าโอ้นึกว่าจะเป็นตัวกากซะแล้วคือเป็นตัวที่สามารถโจมตีได้ด้วยแล้วก็ summon unit ออกมาช่วยได้ด้วยนะนี่บางตัวก็เดินบางตัวก็ <laughs> นี่ครับไม่เดิน damage ตอนนี้ หนึ่งหมื่น นะครับระยะโจมตี สิบห้า แล้วก็เลือดของทหารที่เรียกออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนนะครับ แต่ว่าเออไม่เดินไปไหนเลย สรุปคือเจ้า unit ตัวนี้นะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับ เรียกลูกน้องออกมาได้ ตีได้ แล้วก็หลับได้ครับผม ส่วนลูกน้องนี่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ เหมือนจะ bug bug บางตัวก็ทำงานบางตัวก็อู้นะ เอาเป็นว่าตัวนี้เต็มสิบเอาไป หก คะแนนแล้วกัน ให้แค่นี้แหละ ส่วนใครลองแล้วดีก็มาบอกพี่ด้วยนะครับว่ามันดียังไง คอมเมนต์นะ คอมเมนต์ มาครับ เดี๋ยวมาลองตัวต่อไปกันเลย เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะ นี่ Static Speaker Man นะครับ ระดับ Exclusive มาครับ เอาใหม่ครับ ลองวางใหม่ตั้งแต่ต้นเกม นี่วางลงไป รู้สึกจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเนี่ย แล้วก็ใช้เงินในการอัปเกรดน้อยมากนะ น่าจะเป็นตัวต้นเกม โอ้ เมื่อกี้ครับ เหมือนจะมีความสามารถในการยิงเลเซอร์ทะลุไปโดนตัวหลัง เฮ้ย โอ้ตัวดีจัด นี่ครับ โอ้โห โคตรเท่ โอ้เป็นตัวที่ดูเหมือนจะตีเบานะครับ แต่ว่ามีความสามารถแอบแฝงที่ร้ายกาจนี่ครับผม นี่นี่โอ้โห ยิงแบบเชื่อมจิต เชื่อมจิต อ่ะเดี๋ยวอัปเกรดไปที่เลเวลสามเลยครับ โอ้โห ดูดิ ยิงไกลขึ้นแล้วก็มันแชร์ damage ไปใส่ตัวด้านหลังด้วยนะครับ นี่ดูดูดูเห็นปะโอ้ยิงแบบเชื่อมจิตนะครับ สุดยอดอ่ะอุ้ยอันนี้ว้าวเลยครับ ตัวนี้ว้าวเลย ดีกว่าไอตัวเมื่อกี้เยอะ อ่ะมาดูตอนอัพเต็มนะครับผมนี่ปึ๊บเลเวลสี่ยิงเลเซอร์ไกลขึ้น แล้วก็แรงขึ้นนิดหน่อยโอ้ดูดิโอ้โหดูการชิงนั่นสิอ่ะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะครับมุมสูงเดี๋ยวได้ตัวนี้มันตีเบาไปหน่อยนะ ก็เหมาะสมนะครับตัวนี้เปิดง่ายที่สุดในกล่องแล้ว เป็นตัวที่โอเคเลยสรุปคือตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ชอบมากชอบมากเอาไป สิบ คะแนนเต็มครับผมสุดยอดสุดยอดเยี่ยมเลย Static Speaker Man โอเค งั้นเรามาต่อกันกับตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เลยครับ Gravity Gun Camera Man วางลงไปครับปึ๊บ ยังไง damage เริ่มต้น ห้าร้อย ระยะโจมตี สี่สิบ cooldown ศูนย์จุดสอง อุ้ยตีเร็วมากไหนดูการโจมตีดิ นี่อะไรอะวงฟ้านี่คืออะไร เหมือนกับว่าเวลา toilet เดินมาตรงนี้แล้วจะ slow นะครับ slow หนักมาก ชื่อเขาชื่อ Gravity ก็น่าจะเกี่ยวกับ skill แรงโน้มถ่วงนะ โอ้โห ตอนนี้ level max แล้วครับ level max และวง Gravity กว้างมาก โอ้โห ตัวนี้สุดจัดสุดจัด Gravity Gun Camera Man โอ้เอาไปฝากลูกสักตัวดีกว่า มีเต็มกระเป๋าเลย damage ถือว่าโอเคครับ แต่เป็น slow พื้นที่นะครับ ถ้าออกจากพื้นที่ตรงนี้ก็จะไม่ slow แล้วสำหรับ Gravity Gun Camera Man ตัวนี้ก็เอาไปที่ สิบ คะแนนเต็มเหมือนกันครับ ประทับใจ ชอบชอบตัวนี้ชอบ โอ้โห เจ๋งจัด โอเคครับ งั้นมาที่ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะ อัปเดตนี้นะครับ ตัวที่ได้ยากที่สุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับเจ้า Case Scientist Clockman ครับ รูปร่างหน้าตาเหมือนเป็น Clockman นักวิทยาศาสตร์นะ status เขาบอกว่าเป็นตัวอัญเชิญนะครับ เพราะงั้นเราวางตรงนี้แล้วกัน นี่วางตรงนี้เลยปึ๊บอ๋อ เป็นการ summon กรงออกมานะครับ สมกับชื่อเขา Case Scientist Clockman อุ้ยงั้นเดี๋ยวขายทิ้งแล้วไปวางตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวลองอัปเกรดตัวนี้ดูนะครับ โอ้ เลือดกรงเพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนอ่ะลองอัพเข้าไปอีก เพิ่มมาเป็น สามแสนห้าหมื่น แล้วก็กรงดูจะแข็งแรงมากขึ้นเดี๋ยวรอดูซิว่าถ้า toilet เดินมาเหยียบแล้วมันจะเป็นอย่างไร โอเคครับ แล้วอัพไปที่เลเวลสี่กรงใหญ่ขึ้นกรงเลือดหนึ่งล้าน เฮ้ยอะไรอ่ะโดนชนทีเดียวหายทำไมชนทีเดียวหายเลยอ่ะกรงเลือดตั้งเป็นล้านโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ unit ตัวใหม่หรือว่าพี่ใช้ไม่เป็นวะกรงเลเวลห้านะครับเลือดสองล้านห้าแสนซึ่งเยอะมากมาดูกันว่าจะต้านทานไอ้สองตัวนี้ได้หรือเปล่าอ้าวทีเดียวพังเลยอะไรวะเนี่ยทำไมกรงมันพังง่ายจังเลยอ่ะเหมือนกับว่ากรงของตัวนี้จะเอาไว้จับได้แค่ตัวเดียวนะครับมันดูไม่ค่อยเก่งเลยแฮะโอเคถือว่าตัวนี้ก็ดูธรรมดาธรรมดานะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจจะมีความสามารถแอบแฝงที่พี่ไม่รู้จริงๆนะครับเพราะงั้นถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับ unit ตัวใหม่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะเคสไซติสคอกแมนเนี่ยก็คอมเมนต์มาให้พี่หน่อยนะอยากรู้นะครับว่าตัวมันเก่งยังไงเขาใช้กันยังไงนะก็ถือว่ามาลองให้ดูกันแล้วนะครับส่วนตัวที่รู้สึกว่าเก่งที่สุดของอัปเดตนี้นะครับก็ขอยกให้เป็นนี่แล้วกันนี่ Gravity Gun นะตัวเก่งมากครับตัวตัวดูแบบดูโกงเลยฮะเดี๋ยววางไว้เยอะๆนี่คือ toilet แทบไม่ได้เดินนะดูดิ slow หนักมากก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ unit ใหม่ทั้งสี่ตัวตัวไหนเก่งไม่เก่งไงก็บอกพี่ด้วยแล้วกันส่วนตัวสุดท้ายเคสไซติสคอกแมนนี่พี่ให้ไปที่เจ็ดคะแนนก่อนแล้วกันและก็บ้านแตกครับผมประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับตัวใหม่โอ้โหก็เป็นไงบ้างครับตัวใหม่ทั้งสี่ตัวถึงแม้จะโชคดีได้ตัว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มานะเคสไซติสคอกแมนแต่ว่าความสามารถของมันกลับไม่ว้าวเท่าไหร่สำหรับพี่ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับแล้วก็ขอฝาก clan เล็กๆของพี่ไว้ด้วยนะตอนนี้ยังรับสมาชิกเพิ่มอยู่นะครับใครที่ขยันเล่นขยันเก็บเลเวลเนี่ยเข้า clan พี่ได้นะมาช่วยเก็บเลเวล clan นะครับจะได้รับผลได้เพิ่มมากขึ้นอีกตรงนี้พี่ก็จะพยายามหาเวลามาเล่นเยอะๆนะ clan ของเราอยู่อันดับที่ห้าสิบแปดของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับหลายคนก็ขยันเล่นมากนะครับ rank สิบสี่เข้าไปแล้วโอ้ขอบคุณมากเลยแล้วก็ที่ประทับใจมากๆของอัปเดตนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับผมคูณสองมาแล้วจ้า Endless Mode สามารถกดคูณสองเร่งเวลาได้แล้วเยี่ยมเลยต่อไปนี้เราก็จะเก็บ rank กันง่ายขึ้นนะครับตอนนี้ rank พี่ค้างอยู่ที่สิบเอ็ดมาเกือบสองเดือนแล้วนี่นะครับใช้ อี พี เยอะมากเลยก็ถือว่าเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากอีกครั้งหนึ่งของ map Toilet Tower Defense นะครับเอาว่าเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาครับอยากให้พี่เล่นตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยบ๊ายบายครับผม